สวัสดีค่ะ พบกับ By RaDa นะคะ วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการติดกระดุมห่วงนะคะ ติดกระดุมห่วงเนี่ยติดยังไงไม่ให้หลัง มันแยกแบบนี้อันนี้เราเป็นตัวอย่างที่ติดกลางหลังนะคะ ถ้าเป็นกลางหน้าก็อาจจะต้องมีสาบนิดนึงเนาะกันโป๊หรือว่าก็แล้วแต่แบบนะ บางแบบไม่มีสาบก็ไม่ต้องมีก็ได้นะคะ แต่ก็ใช้วิธีการติดเนี่ยใช้แบบเดียวกัน ติดยังไงไม่ให้อ้านะคะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ ที่บางทีเราก็ มองข้ามไปก็พลาดไปนะ เดี๋ยววันนี้มาแชร์กันว่าติดยังไงให้ เส้นกลางหลังหรือว่ากลางหน้าเนี่ยมันชนกันพอดีนะคะ หลังจากติดแล้ว เรามาดูกันเลยนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะติดให้ดูเรามาดูกันก่อน นะคะ ทีนี้เรามาดูอันนี้สมมุติว่า เป็นเส้นกลางหลัง กลางหลังที่อยู่ฝั่งขวานะคะเอาละ สมมติอันนี้กลางหลัง ที่อยู่ฝั่งซ้าย กลางหลังนะคะ กลางหลัง ถ้าเราห่วงไปทางขวา เส้นกลางหลัง ห่วงจะต้องยื่นออกมาอย่างนี้ ต้องไหมคะ เราติดที่เส้นกลางหลังเลย ห่วงก็จะยื่นออกมาอย่างนี้ ทีนี้เวลาที่เราติดกระดุมเนี่ย ห่วงที่ยื่นออกมาตรงเนี้ย นี่แหละมันจะทำให้ เพราะว่าอะไร มาดูนะคะ เรามาดูสมมติอันนี้เป็นเส้นกลางหลังฝั่งซ้ายและเส้นกลางหลังฝั่งขวา นี่เราติดห่วง เราเอามาเราต้องชนกันพอดี เอากลางหลังซ้ายขวาชนกัน พอเราติดห่วง ห่วงก็จะยื่นออกมา จากขวาไปทางฝั่งด้านซ้ายถูกต้องไหมคะ ทีนี้เวลาเราติดกระดุม หลายคนเวลาเข้าใจผิดเนาะว่าเวลาติดกระดุม จะติดเหมือนเสื้อเชิ้ตคือเราติดตรงนี้ถูกต้องไหมคะเวลาเราติดกระดุม เพราะถ้าเชิ้ตรังดุมเขาจะ รังดุมอยู่ตรงนี้เนาะ เส้นกลางหน้า เราก็จะติดที่เส้นกลางหน้าของอีกฝั่งหนึ่ง และเวลาใส่เส้นกลางหน้าทั้งสองเส้นมันก็จะมาชนกันแบบนี้เวลาติดเชิ้ตเราติดที่เส้นกลางหน้าแต่ถ้าเป็นกระดุมห่วง เพราะว่ากระดุมห่วงเนี่ยมันยื่นออกมามันมีส่วนที่ยื่นออกมาทีนี้มันยื่นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ความ กว้างของ ตัวกระดุมนะคะ ถ้ากระดุมเม็ดใหญ่มันก็จะยื่นเยอะทีนี้เราก็มาดู เวลาส่วนที่มันโค้งมาเนี่ยมันก็เลยเส้นกลางออกมาละถูกต้องไหมคะ เนี่ยตัวกระดุมเราก็จะต้องมาติดตรงนี้แทน ไม่ใช่ตรงนี้นะคะตรงสุดห่วงเพราะต้องถอยกลับมานิดนึง เพราะว่าความหนาของก้านกระดุมเนาะเราก็จะต้องมาติดกระดุมที่ตรงนี้แทน ทีนี้เวลาที่ห่วงมาคล้อง กับก้านรังกระดุมเรา มันก็จะไม่ถอย ถ้าเราติดกระดุมตรงนี้ ติดกระดุมตรงนี้ตรงเส้นกลาง แต่ห่วงของเราอ่ะมันยื่นอยู่อย่างนี้ถูกต้องไหมคะ มันก็จะถอยไปตามความโค้งของห่วง อันนี้คือฐาน เราไม่ได้วาดเม็ดกระดุมนะอันนั้นคือ ขากระดุมเนาะกระดุมก็จะ อย่างนี้ใช่ไหม พอห่วงถอยเนี่ยทำให้กลางหลังมันอ้า แบบนี้นะคะ เราก็เลยเวลาติด กระดุมห่วงเนี่ยเราจะต้อง ติดเข้ามา จาก เส้นกลางหน้าหรือว่ากลางหลัง ไม่ติดที่เส้นกลางพอดีเหมือนกับกระดุมเชิ้ตนะคะ ทีนี้ถามว่า วัดเข้ามาเท่าไหร่ล่ะ ก็อย่างที่เราบอกแล้วเนาะ ก็ต้องดูขนาดของห่วง ทีนี้มันก็จะมีวิธีที่ไม่ต้องดูเลยว่าวัดเข้ามาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่า เรา ติดจริงเนี่ยติดกันยังไง ถ้าเกิดว่าเป็นโรงงานนะคะที่สามารถ วัดขนาดห่วงเนี่ยได้เป๊ะเท่ากันเป๊ะเป๊ะทุกเม็ดเนี่ย ก็สามารถกำหนดได้นะ ว่า วัดจากเส้นกลางเนี่ยเข้ามาเท่าไหร่สามารถได้เลยแต่ทีเนี้ยถ้าเราเป็นงานมือ เราไม่ได้ติดห่วงได้แบบห่างกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะขนาดนั้นเนาะแล้วเราก็ไม่ได้ ติดห่วงได้เส้นเนี้ยขนาดเท่าแบบเป๊ะขนาดนั้นเราก็จะใช้วิธีนี้กันเนาะเดี๋ยวเราไปดู ที่ติดเสื้อจริงกันนะคะ วันนี้จะ ติดกระดุมเป็นเสื้อตัวนี้ให้ดูนะคะ ก็จะแตกต่างจากตัวนั้น ตัวนั้นเป็นแบบ ไม่มีสาบนะ เพราะว่าเป็นด้านหลังก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีสาบก็ได้ แต่นี้เป็น เสื้อที่ผ่าหน้าก็จะต้องมีสาบนิดนึงกันโป๊นะคะ ทีนี้เวลาเราติดกระดุมมาเราจะสังเกตเห็นเนาะว่ามัน ถ้าเป็นกระดุมห่วง มันมักจะอ้า จะติดยังไงให้มันไม่อ้าเนี่ย หลังติดแล้วเป็นอย่างนั้นนะคะ อันนั้นจะเห็นชัดเลยเนาะ ถ้าเป็นมีสาบมันก็จะเห็นไม่ชัดนะว่ามันอ้าหรือไม่อ้า เพราะว่าเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราดึงเส้นกลางหน้าออก กระดุมมันถอยหลังเราก็ไม่รู้นะว่ามันถอย ทีนี้เรามาดูนะคะ ตรงนี้ ก็คือ เส้นกลางหน้า ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ลักษณะแบบนี้ เส้นกลางหลังมันก็คือเส้นเย็บนะ เส้นเย็บอันนี้เลย คือเส้นกลางหลัง เราไม่ได้มีสาบนะ แต่มันก็ไม่อ้าเห็นไหมคะ เพราะว่า เวลาเราทำกระดุมห่วงเนี่ย ดูนะคะ เดี๋ยวเวลาเราวางทับปุ๊บ กลางหน้า ของชิ้นที่ทับ ฝั่งที่มีสาบ เราวางเอากลางหน้าชนกันเนาะ เราจะสังเกตเห็นว่าห่วงเนี่ยมันยื่นออกมา ทีนี้โดยหลายคนเข้าใจว่าเวลาเราติดกระดุมเราต้องติดที่เส้นกลางหน้าใช่ไหมคะ เหมือนเวลาเราติดกระดุมเชิ้ตหรืออะไรแบบนี้เราจะติดที่กลางหน้า แต่ว่าพอเป็นกระดุมห่วงเนี่ย กระดุมเนี่ยมันรังมันยื่นออกไปเนาะ เวลาเราติดเราจะไม่ติดกลางหน้าตรงนี้ เพราะ ถ้าสมมุติเราติดกลางหน้าเลยนะ ติดกระดุมที่กลางหน้า เวลาใส่จริง มันจะถอย ห่วงของกระดุมเนี่ยมันจะถอยกลับมา มันจะทำให้อ้าออก อย่างถ้าเป็นเสื้อลักษณะแบบนี้เนาะ มันจะเห็นชัดเลย สมมุติว่าถ้าเราติดตรงเนี้ยกลางหลังปุ๊บ ห่วงมันก็จะถอย เนี่ย แล้วตรงหลังเนี่ยมันก็จะอ้าออกลักษณะนี้เนาะ ดูเห็นในรูปตัวอย่างนะคะ มันก็จะเห็น แบบนี้ เพราะฉะนั้น เวลาเราติดกระดุมที่เป็นห่วงยื่นแบบนี้ เราเอาเข็มหมุดกัดไว้เลยเนาะ ตรงเนี้ยส่วนที่มันโค้ง ถอยได้นิดนึง เผื่อ ความหนาของส่วนที่มันเป็นก้านกระดุมเนาะ ทีนี้เราก็ติดเข็มหมุดไว้ก่อนนะ ตลอดแนวแบบนี้ เรากัดตลอดทั้งแนวนะ ทีนี้ถ้าเรามีดินสอ ที่สำหรับจุดทำสัญลักษณ์เราก็มาร์กไว้ เลยนะคะ อันนี้เรามีดินสอเป็นเทียนนะ เวลามันโดนความร้อนมันก็จะละลายออกไปเนี่ยเรามาร์กไว้ มาร์ก เป็นตำแหน่งที่เราจะติดกระดุม ถ้าเราถนัดแบบไม่มาร์กก็ได้นะ ก็คือเราก็กัดเข็มหมุดไว้อย่างเงี้ย ก็ถอดออกทีละเม็ด ตอนที่เราติดไปก็ถอดไปเนาะ ทีนี้เราเอาเข็มหมุดออก นี่เพื่อนๆ จะเห็นว่ามัน เนี่ยเราตรงนี้จะเป็นจุดที่เรามาร์กไว้เราจะเห็นขาวๆนี้นะคะ เนี่ยมันจะ เลยเส้นกลางหน้าออกไปเนาะเพราะว่ามันเป็นรอยโค้ง ของห่วง ออกไปเยอะเลยนะก็แล้วแต่ว่าห่วงเรามันใหญ่แค่ไหน บางทีกระดุมเม็ดเล็กเนี่ยมันก็จะ ออกไปแค่นิดเดียวเพราะห่วงของกระดุมเนี่ยมันก็ ขึ้นอยู่กับความใหญ่ของเม็ดกระดุมนะคะถ้าเป็นเสื้อที่เป็นบางๆแบบนี้เนาะ เราก็ต้องลอง เอาเศษผ้ามาลองก้นกระดุม เพื่อไม่ให้ผ้ามันขาดนะคะ เราจะสังเกตว่า มันจะเถิบเข้ามาจากเส้นกลางหลังนิดนึงถ้าเป็นข้างหน้าก็คือเหมือนกับตัวนี้นะคะ พอเราเถิบแบบนี้แล้ว เวลาเราติดกระดุมปุ๊บ ห่วงมันก็จะถอยหลังมา ชนกันพอดีระหว่างเส้นกลางหลังมันก็จะไม่อ้าเนาะไม่อ้าแบบนี้ ทีนี้สำหรับที่เป็นสาบเราก็ทำแบบนี้เนาะค่ะ ทีนี้เราติดกระดุม ติดตรงจุดที่เรามาร์กไว้ เรามาร์กตรงไหนเราก็ติดตรงนั้นเลยนะคะ สัก 2-3 รอบก็ได้นะ สำหรับ ให้กระดุม ติดมากับ เสื้อนะทีนี้พอเรา เย็บแล้วเราก็พันนะให้ช่วง ของตูดกระดุมมันเหมือนมีขากระดุมอะเนาะ มันจะได้มีพื้นที่ให้ห่วง มันเคลื่อนกลับมานะ ข้างในก็ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ ผูกปมที่ด้านหลังเลย อันนี้เราเน้นวิธีว่า ทำไม ถึง ติดกระดุมแล้วมันไม่อ้านะ แล้วเราก็ทำแบบนี้ไปทุกเม็ดเลยนะคะเมื่อกี้เราจุดไว้ตรงไหน เราก็จิ้มตรงนั้นนะ ทีนี้เราติดกันเสร็จแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวลอง ติดกระดุมดูนะยังไม่ดึงเส้นกลางหน้าออกนะคะ จะติดให้ดูว่า จะได้เห็นชัดว่ามันไม่ถอยหลังเนาะ เส้นสาบที่อยู่ฝั่งซ้ายนะคะ มันก็จะ ทับพอดีกับ เส้นกลางหน้า ของสาบฝั่งขวา ก็คือมันแปลว่ามันไม่ถอยหลัง อ้าออกมานะ พอเราติดปุ๊บเข้าไปแล้วมองไม่เห็น รอยเงาของเส้นกลางหน้าเลย เพราะว่ากระดุม เราติดยื่นเลยมานิดนึงเพื่อเผื่อพื้นที่ ที่ ห่วงกระดุมมันโค้งมาข้างหน้านะ ก็หวังว่า เทคนิคเล็กๆน้อยๆนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เอาไปใช้ประโยชน์กัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ